ขนมหน่อยครับ
ไม่ได้พ่อตังค์มาแค่นี้แล้วไม่ได้ แค่นี้นะลูก
ทำอะไรเพิ่มไหมคะ
อ๋อไม่มีแล้วครับ
ซื้อขนมหน่อยครับ
ไม่ได้พ่อตังค์มาแค่นี้แล้วไม่ได้ ใช่ไหม ไม่ได้ลูกพ่อตังค์แค่นี้แล้ว
อุ้ยลูกชายเหรอคะ
ใช่ครับลูกชายครับ
หน้าตาหล่อเหมือนพ่อเลยค่ะ
ไอ้
หล่อนะคะเนี่ยโอ้โหน่ารักด้วย
โอ้โห ก็ก็คงจะประมาณนั้นนะครับ ก็คงจะประมาณนั้นนะครับ หน้าตาครับลูกชายเราครับก็เหมือนเหมือนพ่อประมาณนั้นเหมือนเหมือนพ่อประมาณนั้นไปอยากกินอะไรก็ซื้อมาเอามา
เอ้าไหนพ่อบอกว่าไม่มีเงิน
ตอนนี้มีแล้วไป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 โอ้โห